ตอนนี้นะคะทุกคนเราเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันค่ะเราเจอต้นต้นหนึ่งค่ะทุกคนตามมา สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับช่อง My Dream Channel นะคะ
สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับช่อง My Dream Channel ค่ะ
ซึ่งวันนี้นะคะเราจะพาทุกคนไปที่บ้านยายกันค่ะซึ่งบ้านยายของเราอยู่ที่จังหวัด
จังหวัด ใช่อยุธยาค่ะ ซึ่งแต่ตอนนี้เราจะไปทำบุญไหว้พระกันก่อนนะคะ เพื่อรับปีใหม่ โอเค ก็เดี๋ยวไปดูก่อนนะคะ ว่าเราจะทำบุญอะไรบ้าง อ่ะ ไป
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็วะมาจากรถตู้นะคะเราตอนนี้เราอยู่ที่บ้านยายของเราเองก็คือที่จังหวัดอยุธยานะคะอำเภอผักไห่ค่ะซึ่งปีที่แล้วเราได้พาทุกคนมาสำรวจบ้านแล้วในระดับที่ธรรมดาไปแล้วนะคะวันนี้เราก็จะมาซอกแซกให้มันลึกมากกว่าเดิมนะคะทุกคนเราก็จะพาทุกคนไปดูกันว่ามันจะเป็นอย่างไรไปค่ะ เริ่มที่ตรงนี้เลยตรงนี้ค่ะคือเมื่อก่อนเขาจะเรียกว่าหน้าบ้านแต่ว่าตอนนี้เราต้องเรียกหลังบ้านแล้วเพราะว่ามันอยู่ติดกับแม่น้ำใช่ไหมคะเนี่ยฉายไปค่ะแม่น้ำฉายไปค่ะ เมื่อก่อนน่ะถ้ามันมีแม่น้ำมันจะมีเรือใช่ไหมแล้วก็จะมีคนน่ะมาค้าขายเราก็เลยต้องเรียกตรงเนี้ยว่าหน้าบ้านเออส่วนหลังบ้านก็จะเป็นโรงรถแต่ว่าตอนเนี้ยเราเปลี่ยนใหม่ค่ะคือเรียกโรงรถเป็นหน้าบ้านแล้วเรียกตรงนี้เป็นหลังบ้าน แล้วก็อันนี้นะคะเป็นอุปกรณ์เก่าแก่ของยายเรานั่นเองนะนั่นก็คือการทำปลาร้าค่ะทุกคน
เอาใหม่ดิอุปกรณ์เก่าแก่
ซึ่ง อ่ะซึ่งตรงนี้นะคะคืออุปกรณ์การทำปลาร้าของยายเรานะคะแต่ความจริงอ่ะทำปลาร้าเราจะทำหลังบ้านนะคะคือยายจะเป็นคนทำซึ่งยายเราทำปลาร้าอร่อยมาก ใช่
อ่ะและนี่นะคะก็คือสวนหลังบ้านของเราเองบ้านที่อยุธยานะจ๊ะนี่ก็มีพริกค่ะเดี๋ยวให้ดูพริกมันจะเห็นไหมอะ
เห็นค่ะเห็น
พริกนะคะแล้วก็นี่คือต้นพริกต้นพริกจะเยอะมากแต่พริกก็มีประมาณสิบห้าสิบหกเจ็ดแปดอัน <laughs> นี่ก็คือต้นยอคุณเจนคนบอกนะคะฉันไม่รู้
เพราะว่าดูจากลูกยอทุกคนดูจากลูกยอ
<laughs> นี่ ใช่ไหมอะแต่เนี้ยดอกมันนะเนาะ
ใช่มันคือต้นยอ ใช่
อ่ะไปไปต้นต่อไปค่ะอ๋อมีว่านหางจระเข้ด้วยค่ะ เอาไว้เวลาล้มแล้วก็อะไรฟาดก็คือเอานี้ไปทาได้
ใช่ตอนเด็กๆ
อ่ะแล้วไปต้นต่อไปนะคะก็คือต้นโหระพาซึ่งต้นโหระพาเนี่ยมีเรื่องเล่านะคะถ้าใครดูก่อนหน้านี้ในฟุตเทจจะเห็นคุณเจนนะคะก็คือยายอ่ะเคยใช้คุณเจนไปเอาโหระพาแต่ว่าคุณเจนไปหยิบใบมะกรูดมาค่ะเพราะว่าไม่รู้ว่าต้นโหระพาคืออะไรอันตอนนี้ต้นโหระพามีความหอมมากเลยนะคะถ้าทุกคนดมก็คือหอมมากใช่ ใช่ค่ะ แล้วก็โหระพาแล้วก็ไปอีกแล้วก็มีต้นอะไรอีกไม่รู้อยู่ข้างหน้านะคะเดี๋ยวเดินต่อไปค่ะ นี่ต้นตะไคร้ใช่ไหม
ใช่ใช่
ใครปักตะไคร้บอกแล้วใช่ไหมไม่จริงอ่ะอย่าปัก <laughs> โอเคค่ะต้นต่อไปต้นอะไรดี
นี่นี่นี่กูดมะกรูดที่กูเด็ดผิดใช่
นี่มะกรูดปะเออเอา แบบนี่คือมะกรูดนะคะต้นเหตุที่เจนเด็ดเด็ดผิดไปและลูกมะกรูดอยู่ไหนอ่ะ
แต่ว่าตอนแรกอ่ะ ต้นเนี้ยมันอยู่หน้าบ้านอันเนี้ยเขาย้ายมาเออ
อืม อ่าเดี๋ยวมะกรูดอยู่ตรงไหน
เนี่ยแหละมะกรูด
มีแต่ใบนะ
เอาใบให้เขาดู
ยังยังไม่เห็นลูกเลย
นี่นี่เอาใบนี้ชัดสุด
เอาไปเอาใบไปถ่ายใบไปลูกมีแต่ใบเออชีวิตน่าสงสาร
เขาใช้เขาเด็ดไปหมดแล้วเมื่อเช้าอ่ะ
และนี่คือต้นอะไรต้นมะม่วงเหรอ ใช่ไหมอ่ะ
ใช่ใช่มะม่วงใช่ใช่มะม่วงแต่ไม่มีลูกแล้ว
ต้นมะม่วงแต่ไม่มีลูกใช่ต้นมะม่วง แล้วก็มีต้นไม้นะคะจบ <laughs> อันนี้ก็คือต้นมะละกอเนาะเมื่อก่อนนะลูกมันใหญ่มากอยู่ประมาณตรงแถวๆเนี้ย <laughs> แต่แต่ว่าตอนนี้ก็คือไม่มีแล้วนี่ก็มะม่วงอีกต้นหนึ่งปะคือปลูกกันเยอะเนาะมะม่วง ฉันก็ไม่เคยสำรวจเลยนั่งนั่งเล่นแต่อยู่ในบ้านเป็นไงโหด
นี่นี่มะเขือมะเขือ
มะเขืออยู่ไหนอะ
นี่เป็นลูกเลย
เออมะเขือใช่ตา
ยายชอบไปตำน้ำพริกมาก่อน
โอเคค่ะ อ่าแล้วนี่ก็หมดไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวบ้านอาจจะมีการเละเทะเลอะเทอะไปบ้างก็เดี๋ยวต่อไปก็จะไปวัดกันค่ะคุณเจนก็ได้รีวิวข้างหน้าไปแล้วเนาะเรื่องปลาร้าเรื่องอะไรอย่างนี้เรื่องน้ำดิฉันก็เคยรีวิวไปแล้วตั้งแต่ปีที่แล้วเจนก็ยังรีวิวซ้ำรีวิวแล้วรีวิวอีกนะคะก็เดี๋ยวต่อไปไปเจอกันที่วัดเลยค่ะไป
อ่ะแล้วนี่นะคะอยู่ที่วัดตึกแล้วนะคะเดี๋ยวต่อไปเราจะไปทำสังฆทานกันนะคะแต่ว่าตรงแม่น้ำด้านตรงข้ามนะคะจะเป็นวัดชีโพนะคะ สวยมากทุกคนบรรยากาศดีมากเดี๋ยวเราจะไปสั่งสังฆทานกันเลยค่ะไป
ยะถาวาริวหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรัง เอวะเมวะอิโตทินนัง
สงสารแต่แม่ปลาบูอาศัยอยู่ในฝั่งคงคานางเอ๋ยเป็นลูกกำพร้าไปไปเร็วอ่ะและนี่นะคะพอเราเสร็จจากการทำสังฆทานจากวัดตึกแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะมาให้อาหารปลากันเราไปดูกันเลยว่าปลาจะเยอะแค่ไหนค่ะไป
ตรงนี้ปลาลูกหิวมากเลย ตรงนี้ปลาหิวมากนะคะ
ปลาหิวมากนะคะคุณจ๋าบอกไม่รู้ค่ะปลา
ไม่ใช่แต่ตะกี้เราเจอปลาแรดนะคะ
นี่ปลาอ่ะและนี่ก็คือปลาสวายนะคะ
ไม่พี่จีไปไกลๆเดี๋ยวน้ำมันกระเด็น
อ่ะ
เยอะนะเพอไม่พี่จีปลาไปไกลๆดิ
เอาละค่ะทุกคนตอนนี้เราก็มาที่คาเฟ่อินซองกันแล้วนะคะเย้อ่ะเจนได้ซื้ออะไรมาแล้ว
เย้ เย้ วันนี้ค่ะเราได้ซื้อโกโก้หวานน้อยมาค่ะ
อ่ะรีวิวเลยค่ะตอนแรก
ซึ่งแพ็กเกจมันน่ารักมากทุกคนเนี่ยมันจะมีไอ้นี่ด้วยให้เราถือน่ารักก็คือประหยัดไงลดโลกร้อนไปนิดนึงอ่ะเราจะมาชิมกันอันนี้เป็นโกโก้หวานน้อยนะคะทุกคน
เขาเรียกอะไรนะคล้ายๆกัน เออ ใช่ อ่ะ โอเคค่ะ ไงอร่อยปะ
อร่อยค่ะเป็นโกโก้ที่อร่อย
ค่ะก็โกโก้ใช่
ค่ะแต่ว่าที่เนี่ย
แล้วที่นี่มีอะไรบ้าง
อืมที่เด็ดนะคะก็คือว่าเขาจะมีลานบัวนี่แบบนี้เลยแล้วก็จะมีท้องฟ้าแสงแดดอ่อนๆเออ
เออแล้วก็ <laughs> แล้วก็มีถนนค่ะ
ใช่ถ่ายรูปสวยมากดอกไม้เก๋ไก่สไลเดอร์
ใช่แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งก็คือมีมะม่วงอยู่ในในนี้ด้วยตอนที่เราเดินเข้ามานะคะหน้าเด็ดมากินก็คือบาปกรรม
เออใช่ ก็คือมีผัก อืม
<laughs> ห้ามเด็ดใช่ไหม
ไม่ใช่เขาบอกห้ามเด็ดอย่าเด็ดบัวเออ
เออแล้วก็อย่าเด็ดมะม่วงกลับไปกินนะคะโอเคค่ะ
ใช่ อ่า
โอเคเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปเล่นก่อนไปก่อนนะคะ
บ๊ายบาย
ไอเนี้ยเหมือนจำเลยรักมากที่มีคนผลักลงไปตรงดอกบัว คุณโสระยา
เดี๋ยวเดี๋ยวจำเลยจำเลยรักหรือว่ายโสธร
สัญชนี <laughs> จำเลยรักหยันยโสธรก็ได้จำเลยรักก็ได้นะคะ
ไปเก็บบัว ตอนนี้นะคะ ทุกคนเราเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันค่ะ เราเจอต้นต้นหนึ่งค่ะทุกคนตามมา นี่ค่ะทุกคนมันคือต้นหัวใจเศรษฐี ใช่ซึ่งต้นนี้คือเขาถือว่าเป็นต้นแบบว่าเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นเอ่อต้นที่แบบสิริมงคลนะทุกคนก็คือต้นหัวใจเศรษฐีนะคะ ซึ่งอันนี้ที่บ้านเราก็ปลูกอยู่อันนี้เรามาเจอที่นี่นะคะ ก็คือแบบสวยมากอ่ะอินเสิร์ตธรรมชาติค่ะ ดอกไม้สวย อันนี้นะคะตอนนี้เราก็ได้เข้ามาสู่ช่วงสุดท้ายแล้วนะคะหลังจากที่เราพาทุกคนไปประจนภัยที่ไหนบ้างคะพี่จี
มาแล้วค่ะ ช่วงสุดท้ายแล้วนะคะ ก็ไปไหว้พระเนาะที่วัดตึกแล้วก็มีอีกวัดหนึ่งแต่ถ่ายไม่ทัน
อืม
แล้วก็มีอะไรนะ เราไปคาเฟ่เนาะได้กินเจได้กินเมนูอะไรบ้างนะคะ
ใช่ ใช่
ในคาเฟ่นั้น
ได้กินโกโก้นะคะ แล้วก็ได้ไปถ่ายรูปที่บึงบัว แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราชาว My Dream ด้วยนะจ๊ะ
ค่ะก็ปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกคนอยู่บ้านอย่างมีความสุขนะคะปลอดจากโรคโควิด โอเค พวกเราไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย ยายนี่ปลาอะไรอ่ะ ปลาสวายอยากปลา
ยายปลาอะไรนะ ยายปลาอะไรนะ
ปลาสวาย